ได้ออกกองแล้ว หลังจากที่เราเว้นว่างมา เกือบปี เราก็จะได้กลับมากินข้าวกล่องรสมือเมียในกองถ่ายกันอีกแล้วนะครับ ไข่ต้ม ปลาแซลมอน และโปรตีนและไขมันดีจากปลา อร่อย ทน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 วันนี้นะครับรสมือเมียได้ออกกองแล้ว เราก็จะได้กลับมากินข้าวกล่องรสมือเมียในกองถ่ายกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นผักย่างพร้อมกับ ปลาแซลมอน กระเทียมโรย
นี่ไข่ไก่
อู้ แซลมอนผักย่างมีไข่ต้มให้ด้วย คิวแรก ของละครเรื่องใหม่ หลังจากที่รอคอยมาสักพักใหญ่ๆนะครับในที่สุดก็ได้ออกกอง ไข่ต้ม วันนี้ รสมือเมียก็ ลุกขึ้นมาทำอาหารกล่องมาให้ กินที่กองถ่ายเหมือนเดิมหลังจากที่เราเว้นว่างมาเกือบปี เกลือเทศแครอท ฟักทอง bell pepper สีเขียวแล้วก็ สีแดง กินคู่กับปลาแซลมอน และโปรตีนและไขมันดีจากปลา อร่อย ได้ยินเสียงไก่ด้วยนะ ธรรมชาติสุดๆรสมือเมียไหมเนี่ยอร่อยอร่อย
ผู้กินกับ